รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เทปโจเซ
Santa Claus is coming to town.
เท
โอเคไหมเนี่ย เจอ เอา
ทำไมเรา
มาแล้วเหรอ
มาแล้วโอ
เอาโอ้
ยสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลากระตุกต่อมความคิด
กับสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในรายการ Innovation
โนเวชั่นสิ่งประดิษฐ์อาทิตย์อุทัย
อาทิตย์อุทัย
Jingle bell jingle bell jingle all the way ชอบมากเลยครับบรรยากาศช่วงนี้นี่โอ้โหไปที่ไหนก็มีแต่คนประดับไฟสวยงามนะครับผมแม้
Jingle bell jingle all the way คริสต์มาสไง
แม้แต่ในแลบสตูดิโอของเรานะครับก็ยัง
นี
jingle bell ขนาดนี้เลยนี
่ นี่โอ้โหแต่ผมว่าซานตาคลอสนี่แบบว่าลำเอียงครับพี่ก้องครับ
่ สวย อืม เอาไปว่าท่านอย่างนั้นได้ไง
เมื่อคืนครับผมแขวนถุงเท้าไว้ตรงหัวนอนเขาบอกแขวนหัวนอนใช่ไหมแขวนหัวนอนแขวนทั้งคืนเลย
ทำไม ครับ เออ
ไม่มาไม่เห็นจะมีอะไรตื่นเช้ามาเจอแต่ถุงเท้าโล่งๆเศร้า
อ๋อ
ซานตาคลอสลำเอียง
ถุงเท้าคุณนี่เอง
อ่า
เมื่อเช้าเห็นซานตาคลอสนอนแอ้งแมงอยู่ข้างล่างตกลงไป
เอาเจอเหรอ
เวียนหัว
เจอ
โอ้โห
โอ้เจอด้วยเหรอ
คุณนี่เองทำลายซานตาคลอสเพราะถุงเท้าคุณนี่เอง
อ่ะ ไม่จะเหม็นเลย
ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าซานตาคลอสตัวจริงจะไม่ได้มานะครับเรามีเรามีท่านที่มาเป็นตัวแทนครับนี่
ครับผม
ท่านยังอยู่กับเรา
โอ้
โอ้ยซานต้ากอจิ
โอ้ย นี่น่ารักมากเลยดูดิใส่ชุดกวางเรนเดียร์นะครับผมมีกระดงกระดิ่งด้วยเอ้ยน่ารักคุกกี้แต่
เห็นไหมน่ารัก อ
in trend มากๆเลยเออ
ืม Limited Edition ครับตุ๊กตากอจิเวอร์ชันคริสต์มาสครับผมมีไม่กี่ตัวเท่านั้นในประเทศไทย
นี่ ประมาณสามล้านตัวเท่านั้นเองครับผม
โอ้เยอะไป
อ้าว
ไม่กี่ตัวนะครับผลิตขึ้นมาพิเศษเลยในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้นะครับผมแล้วก็จะแจกให้กับแฟนๆรายการด้วยนะครับ
ครับผม โอ้ โอ้โห
กติกาครับอยากได้ง่ายๆเลยนะครับผมแค่เข้าไปใน
ทำไงฮะ
Facebook อาโนเวชั่น ตอนนี้นะครับผมแล้วก็แชร์ภาพคุณก๊อตจิเวอร์ชันคริสต์มาสนี่ไป
นี่ อืม
นะครับไปบน wall ของคุณจากนั้นให้ไอเดียเราหน่อยครับว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยคนล้ำๆเขามีวิธีการประหยัดพลังงานกันอย่างไร
นะ โอ้โหง่ายมาก
แค่นี้เอง ไอเดียไหนโดนใจนะครับทีมงานนะครับรับไปเลยครับตุ๊กตากอจิเวอร์ชันคริสต์มาสนี้นะครับวันนี้แจกไปเลยห้าตัว
ครับ โอ้ย
ห้ารางวัล
จัดเลยตามกติกาของเราเลย
จัดเลย แชร์เลย
และวันนี้ครับผม
ครับ
อย่ากระพริบตาเช่นเคยฮะเพราะเขารออยู่แล้วครับ
อืม มาอีกแล้ว
เจ้าเก่าคนเดิมคุณฟูจิช่วยด้วย
คุณฟูจิ
อาโนเวชั่นค่ำคืนนี้ เต็มเปี่ยมด้วยสุดยอดนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตเพียบ พบกับชุดสุดเท่ที่จะทำให้ผู้ที่สวมใส่กลายเป็นผู้ทรงพลัง ทุ่นแรง แบ่งเบาให้เราใช้ชีวิตสบายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ใส่แล้วยกของเบาลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ต่อด้วยสิ่งประดิษฐ์พิชิตใจคนรักการปั่นจักรยาน กับเสื้ออัจฉริยะที่สามารถกันฝนและยังเรืองแสงได้ ให้เห็นชัดเจนไม่ต้องกลัวความมืด ปิดท้ายด้วยแปรงสีฟันซอกแซก ที่จะซอกซอนเข้าถึงทุกซอกหลืบ ไม่ว่าจะลึกขนาดไหน ก็แปรงได้ไม่ติดขัด ทั้งหมดใน อาโนเวชั่น ค่ำคืนนี้
โอ้โหเร็วๆสิครับ เร็วๆสิครับ โอ้โหรอมาสิบห้านาทีแล้วเนี่ย โอ้โห
นี่ไม่ดีใจอะครับ
หมด
อุตส่าห์พาออกมาเที่ยวข้างนอกบ้างเนี่ยฮะ
โอ้ยพี่ ดีใจครับผมได้ออกมาเที่ยวเนี่ย แต่ทำไมต้องเดินด้วยล่ะครับ โอ้โหสิบแปดสิบเก้าชั้นเนี่ยผมเดินขึ้นมาทำไม
เอ้าแค่นี้จะเป็นบ่นอ่อนแอ ผมกับก๊อตจียังเดินขึ้นมาได้เลยไม่เห็นบ่นเลยมาถึงตั้งนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ถ้าเดินขึ้นมานี่ผมต้องเห็นแล้วครับ ผมเดินขึ้นมานี่ไม่เห็นพวกพี่เลยเดินมายังไงฮะ
อืม เดินมาบนลิฟต์ครับ อย่าบ่นมากเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเดินได้ก็ดีแล้ว เพราะว่ามันออกกำลังกายดีต่อสุขภาพครับ วันข้างหน้าแก่ตัวไปที่เดินเหินไม่สะดวกแล้วเนี่ยจะคิดถึงวันนี้ครับ จะเสียดายทีหลังคุณครูครับ วันวันหนึ่งเนี่ยทำงานสอนหนังสือเนี่ยเดินเยอะไหมครับ
คือแทบจะทั้งวันว่าได้เดินมากๆก็จะจะล้าอะนะคะเหนื่อยจะ
อืม
เดินชา
เดินชา
ชาก้าวขาไม่ได้ว่องไวเหมือนสมัยก่อน
ถ้ามันมีคล้ายๆกับชุดที่สามารถเราสวมเข้าไปเนี่ยเดินเหินได้เร็วขึ้น คิดว่ามันมีจริงไหมฮะ
ยังไม่เห็นข่าวยังไม่เห็นมาในโลกโซเชียลเลย
ยังไม่คิดว่าจะมี
ถ้ามีแล้วเนี่ยอยากจะใช้ไหมฮะ
อยากสิคะ
อยากแล้วครับ
<laughs> คุณฟูจิช่วยด้วย
คุณฟูจิช่วยด้วยค่ะ
こんにちは。よろしくお願いします。
こんにちは。よろしくお願いします。
はい、お願いします。
はい。どうも。
นี่ครับ สุดยอด innovation ชุดช่วยเดิน
และนี่ก็คือ อาโนเวชั่น ชุดช่วยเดิน มันคือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อช่วยเหลือคนพิการที่ไม่สามารถเดินเองได้ ให้กลับมาเดินได้อีกครั้ง โอ้โห อะไรมันจะล้ำขนาดนั้น ก็ไม่ล้ำได้ยังไงล่ะครับ เพราะ Innovation ชุดช่วยเดินเนี้ย เมื่อผู้พิการสวมใส่ จะทำให้เดินได้มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อุตาเจ้าพระคุณนุนช่อง เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
これはですね、えっと、ロボットスーツハルと言いまして、
はい。ええ。
足に障害をお持ちの方なんかのその
足。はい。
歩行であるとか立ち座りとか、
お、
そういった自立動作を支援する、
これ。ああ。และเครื่องนี้ครับ
そういったロボット。
เขาบอกว่าเป็นเครื่องที่อัจฉริยะมากๆครับ เขาไม่มีสมองครับ แต่ว่ามันขยับได้ยังไง คนเราเนี่ยเวลาเราจะขยับเขยื้อนอะไรสักอย่างครับ เราจะมีการสั่งการทางสมอง การสั่งการทางสมองเนี่ยจะส่งกระแสไฟออกมา ตามข้อตามขาต่างๆครับ กระแสไฟที่ว่าเนี่ยมันเป็นกระแสไฟที่สั่งการจากสมองออกมาเป็นไฟฟ้าเล็กๆครับ กระแสไฟเนี่ยเครื่องนี้จะจับกระแสไฟ กระแสไฟทำให้เป็นการสั่งการให้ขาเนี่ยขยับได้ เมื่อการสั่งสมองเนี่ยสมองสั่งออกมานะฮะว่าขาขยับให้นั่งลงนะฮะ ร่างกายเรานั่งพร้อมกันเนี่ยเครื่องนี้ก็จะช่วยนั่งทันทีเลย
เป็นชุดที่ทำงานโดยการควบคุมจากสมองโดยตรง และสั่งให้เราเคลื่อนไหวได้ตามที่ตัวเองต้องการ จะขอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครคิดขึ้นมาก่อน มันจึงเป็น innovation ที่ยังเป็นเพียงนวัตกรรมต้นแบบทำให้คุณฟูจิไม่สามารถทดลองได้ เนื่องจากการจะใส่ชุดช่วยเดินได้เนี่ยต้องเป็นผู้พิการจริงๆ กล้าลงทุนไหมล่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามี innovation อีกอันหนึ่งที่มีการทำงานคล้ายๆกับ innovation ชุดช่วยเดินนี้ แต่เป็น innovation ที่ไว้สำหรับคนปกติที่สามารถเบาแรงจากการยกสิ่งของหรือคนป่วยได้ เป็นยังไงล่ะ และสิ่งนี้เขาเรียกว่า innovation เครื่องช่วยยก
この機械はそれと大体一緒です。信号で。
えっと、じゅあ、そうです。あ、技術的には同じ。はい。
ก็นะฮะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการใช้วิธีการนะฮะใช้การสั่งกระแสไฟจากสมองครับมาใช้ที่เอวครับช่วยยกของให้กับคนพิการช่วยเหลือคนพิการเวลาอุ้มไปไหนมาไหนได้ครับโอ้อยากลองมากๆเลยว่าเป็นยังไงครับ
これ大体まあさんキロ弱。
さんキロぐらいですね。だけど楽なんですね。
はい。
โอ้โห นี่ช่วยเบาแรงจากการยกได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะเนี่ย จากที่เคยยกของ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เมื่อใส่เจ้าเครื่องช่วยยกแล้ว น้ำหนักที่เรายกก็จะเหลือเพียงแค่ หกสิบ กิโลกรัมเท่านั้นเอง สำหรับ Innovation เครื่องช่วยยกนี้จะเป็นการสั่งการเพียงช่วงเอวถึงต้นขาเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วเขาคิดค้นมาเพื่อคนที่คอยช่วยเหลือคนพิการ เช่นการอุ้มผู้ป่วยลงจากเตียงหรือรถเข็น
เอานี้ครับ นี่ขออนุญาตยกดูครับ มันหนักพอสมควรนะ สามกิโลอ่ะ สามกิโลกว่าโอ้หนักเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่าถ้าใส่แล้วใส่แล้วจะสบายยกของได้มากกว่าปกตินะครับ จะเบาลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะแปลงร่าง
เจ้าหน้าที่เนี่ยใส่ชุดที่บริเวณเอวแล้วเขาจะนำแผ่นวงจรมาแปะที่บริเวณหลัง แผ่นวงจรที่ว่านี่แหละที่เป็นตัวช่วยในการยกให้เบาแรงขึ้น เนื่องจากแผ่นวงจรที่แปะบริเวณหลังของคุณฟูจิจะมีระบบสั่งการที่เชื่อมต่อกันระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อช่วงขาเมื่อทำการยกสมองก็จะสั่งการแผ่นวงจรอัจฉริยะก็จะเชื่อมต่อข้อมูลมาที่บริเวณตัวล็อกที่ติดบริเวณสะโพกและต้นขาเมื่อขยับตัวตัวล็อกบริเวณสะโพกและต้นขาก็จะเป็นตัวขยับขึ้นลงทำให้เราไม่ต้องออกแรงมากอย่างนี้ก็ต้องทดลองแล้วสิครับคุณฟูจิ
เครื่องนี้เนี่ยพอยกเนี่ยมันเบาขนาดไหน ยังไงดีเนี่ย ต้องมาเทียบกับคนธรรมดาดีกว่าผมว่าเอาพี่แหละดีแล้ว <laughs> เอาเลยพี่
แหมก่อนที่จะทดลองก็ต้องหาคนมาทดลองก่อนครับการที่คนที่ไม่ได้สวมเครื่องช่วยยกแล้วเมื่อยกลังน้ำที่มีน้ำหนักต่อลังประมาณยี่สิบกิโลกรัมผู้ชายรูปร่างสันทัดอย่างช่างภาพของเราจะยกได้กี่ครั้งพร้อมแล้วทดลองได้เลยลูกเพ่
ครั้งที่หนึ่งท่านผู้ชมดูครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สองโอ้ดูหน้านะดูหน้าครับหนักมากนะครับสาม สามไหวไหม สี่ปวดหลังจะทำงานไม่ได้นะ จะทำงานไม่ได้ สี่แล้ว เออ ห้าตัวสั่น สั่นแล้วดูดิไม่เอาแล้วไปแล้ว โอเคพร้อมไหมครับจะลองยกให้ดูครับเริ่มนะครับตึงตึงตึง อืม หนึ่ง
แม่เจ้าเวอเหยอะเหยอะเหยอะเป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมขนาดคุณฟูจิออกแรงไม่มากแต่ประสิทธิภาพในการยกลังน้ำทำได้เหมือนกับยกลังกระดาษเปล่าๆเลยล่ะครับ
โอ้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เบามากเก้า คือเหลือเชื่อสิบทีสบายๆเลยผมไม่มีแรงขนาดนี้นะเนี่ยดูครับดูเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ ต่อได้อีกอ่ะสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอายกยกแหมอย่างนี้ก็สบายแล้วล่ะครับคุณฟูจิยกได้ทั้งวัน นี่แหละครับสุดยอดนวัตกรรมแห่งอนาคตซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้พิการที่ไม่สามารถเดินได้และสามารถกลับมาเดินได้อย่างมั่นใจหรืออีกหนึ่งนวัตกรรมก็คือเครื่องช่วยยกของเราในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องคอยช่วยเหลือผู้พิการที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้นับว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยกับ Innovation ที่เป็นประโยชน์แบบนี้ขอประทับตราไว้ใน Innovation ของเราด้วยครับ
อโน
โนเวชั่น
เวชั่น ว้าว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 สุดยอดไปเลยครับพี่ก้องครับผมโอ้โหยังก็โคโบลอฟ
อืม โรโบคอป
เหมือนกันล่ะพี่โอ้โหไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่ดูองอาจ
ครับ
การใช้งานที่สุดจะเหลือเชื่อมันล้ำจังเลยอะอยากได้อะ
ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตนะครับจากผู้สูงอายุหรือว่าคนที่อ่อนล้าร่างกายนะครับสามารถมีกล้ามเนื้อมีกระดูกมีขาที่แข็งแรงเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแข็งแรงอย่างกับโรบคอปเลย
ครับ อ่า โคโบลอฟ
โรบคอป
อ๋อ โอ้โห นั่นแหละทีนี้คนเฒ่าคนแก่เราก็จะเดินเหินได้อย่างสบายแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าชีวิตเรานั้นการเดินสำคัญครับผมชีวิตจะสุขสันต์เราต้องก้าวไปข้างหน้า
ครับ เดี๋ยวขอเราสองคนไปเดินเล่นกันสักครู่ครับพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาล้ำกันต่อ
ไปเลยฮะ เดินลงสิบแปดชั้น
เดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์
โอ้โหโกงอีกแล้วลงมาเดินลงมา ช่วงหน้ามาล้ำกันต่อกับสุดยอดนวัตกรรมสำหรับคนรักการปั่นเสื้อสุดอัจฉริยะทั้งเรืองแสงทั้งกันฝนเดี๋ยวกลับมาล้ำกันสักครู่เดียว Innovation